ถึงเวลาแล้วจ้ะที่จะต้องเปลี่ยนฟิล์มรถกันซะหน่อยวันนี้เลยเลือกมาเปลี่ยนที่ Expert Window Film นะคะทุกคนว่าร้านนี้เขาดังเรื่องการให้บริการแล้วก็มีฟิล์มที่ให้เราได้เลือกหลากหลายมาก
จะบอก
เขามีเครื่องมือในการวัดแบบความร้อนนะชอบมากเนี่ยทุกคนดูดิตอนยังไม่เปลี่ยนอ่ะมันใสมากแบบร้องเพลงคือเห็นนะ
วันนี้นะคะเลยเลือกติดเป็น Expert รุ่น Nano Ceramic
เพราะเขาช่วยลดพวกรังสี UV รังสีอินฟราเรดเข้มนอกสว่างในไม่รบกวนสายตาได้ดีมาก
ที่เลือกรุ่นนี้เนี่ยเพราะเขารับประกันนานถึง 10 ปี แถมตัวฟิล์มเนี่ยยังลดความร้อนได้สูงสุดถึง 97%
การบริการไวทันใจต้องยกให้ที่นี่จริงๆทุกคนมาครั้งแรกยังอึ้งเลยว่าแบบทีมช่างเขาทำงานไวมากมาก็ไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะแบบนั่งรอตรงไหนดีเพราะเขามีห้องรับรองทุกคนพื้นที่คือกว้างขวางแอร์เย็นฉ่ำขนมเยอะมากกินไปเยอะแล้วในระหว่างที่เรารออยู่นะคะเราก็สามารถที่จะเดินไปดูรถเราได้ตลอดเลยแบบอุ๊ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย
แล้ว
แต่พี่เขาแบบดีอะให้กำลังใจซะหน่อยละกันแปะโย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 คนดูดิเผลอแป๊บเดียวรถเสร็จแล้วบอกได้เลยว่าใครที่อยากเปลี่ยนฟิล์มนะเนแนะนำร้านนี้เลยดีจริงๆทั้งการบริการนะคะแล้วก็คุณภาพของตัวฟิล์มด้วย